ตอนเช้ามาตื่นมาบายได้จับองุ่นยามมื้อเช้าสดชื่นแจ่มใส สวัสดีครับเพื่อนๆ ลุงเกษตร องุ่นในกระถางของลุงเกษตรกำลังจะงาม ตัวนี้เป็นสายพันธุ์แรมโบ ยอดอวบใหญ่ อย่างนี้เฮาก็ต้องเด็ดออกนะครับพี่น้อง หนวดเพิ่นเด็ดออก น้องเบิ่งชัดๆ เลย ความเจริญเติบโตของเพิ่นสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ ถ้ายอดแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ แสดงว่าสมบูรณ์นะครับ เมื่อเช้ามาเฮามาสังเกต เพิ่นจะแทงยอดอวบพร้อมน้ำหมอกนะครับ เวลาเฮารดใส่น้ำ เฮาชะล้างน้ำค้างที่มันติดอยู่กับใบ ย้านเพิ่นเป็นราน้ำค้าง ป้องกันไว้นะครับ ตัวนี้เป็นซุปเปอร์สวีทนะครับ ยอดที่ถืกเบรกไว้ ตอนนี้ผมเบรกไว้ เบรกไว้ก็คือเด็ดตรงปลายยอดเพิ่นนี่ครับ เด็ดตรงนี้ เพื่อที่จะให้เพิ่นส่งอาหารมาเลี้ยงยอดนี้นะครับ แต่ก่อนยอดนี้เพิ่นจะสั้นๆ นะครับ สั้นๆ สั้น เพิ่นจะใหญ่บ่ทันยอดนี้ เฮาต้องการให้ยอดนี้ขึ้นมานะครับ เฮาก็เบรกตัวนี้ไว้ คือเด็ดยอดตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อบ่ให้อาหารมาเลี้ยงตัวนี้หลายเกินไป ให้อาหารมาเลี้ยงตัวนี้นำนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เริ่มจะขึ้นมาแล้วคือกันยอดนี้ หลังจากที่เบรกยอดนี้นะครับ ยอดถัดมาหลังจากที่เบรกยอดนี้ไว้นะครับ อาหารเพิ่นก็จะมาเลี้ยงยอดนี้นะครับ ยอดนี้ก็จะได้ใหญ่ใกล้เคียงกันกับยอดนี้นะครับ เบรกปลายยอดตรงนี้ ตัวนี้กำลังแทงขึ้นมา ความเจริญเติบโตของเพิ่นสังเกตได้ชัดนะครับ ตัวนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ สายพันธุ์นี้ข้อเพิ่นจะสั้นนะครับ ข้อเพิ่นจะชิดกัน ข้อเพิ่นจะถี่นะครับ ข้อจะถี่ แบล็คโอปอนะครับ ตัวนี้เป็นแบล็คโอปอ ตัวนี้เป็นไบคานัวนะครับ ไบคานัว ตัวนี้เป็นแรมโบครับพี่น้อง เป็นแรมโบ แรมโบจะครบ 2 เดือนภายในวันที่ 25 นี่แหละครับ ตัวนี้ก็เป็นไบคานัวครับ ไบคานัวนี่ใบจะใหญ่นะครับ ใบใหญ่หนานะครับ ใบหนาแข็งนะครับ ใบหนาแข็งนะครับ เพราะว่าเพิ่นเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เพิ่นสมบูรณ์ ถือว่าเพิ่นสมบูรณ์นะครับ ใบเพิ่นจะหนา ใบเพิ่นจะใหญ่นะครับ ตานี่จะแตกเกือบทุกข้อเลยนะครับ นี่ครับ กิ่งแขนง หรือว่ากิ่งเคนนะครับ ภาษาการเลี้ยงองุ่นเพิ่นจะเอิ้นกิ่งเคนนะครับ แต่ว่าเฮาเอิ้นกิ่งแขนงนั่นแหละครับ กิ่งแขนงนะครับ ตัวนี้ผมก็ทำการเด็ดเบรกยอดไว้นะครับ เพื่อที่จะให้เพิ่นลำเลียงอาหารมาเลี้ยงยอดที่เพิ่นใหญ่บ่ทันหมู่นะครับ ใหญ่บ่ทันหมู่คืออย่างนี้ ตัวนี้ผมก็เบรกไว้ครับ เบรกไว้ ให้อาหารมาเลี้ยงยอดนี้นะครับ แต่ก่อนยอดนี้ก็จะสั้นกุดุดนะครับ ก็จะเริ่มมียอดนะครับ แทงยอดขึ้นมา นี่แหละครับพี่น้อง การปลูกองุ่นในกระถางศึกษาไปเรื่อยๆ นะครับ เฮาก็จะฮู้วิธีการดูแลรักษาบ่ให้เพิ่นเป็นโรค ก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าผมได้เฮ็ดเป็นแบบองุ่นอินทรีย์ องุ่นปลอดสารพิษ ก็จะเรียนรู้กับพี่ๆ เพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อนนะครับ เรียนรู้แล้วก็เอามาปรับกลยุทธ์ในการ คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่อยากปลูกก็ทดลองมาปลูกนะครับ